ร้านเฟชชาช็อปร้านบริการขาย Robux ใครสนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะผมเพจจริงมันจะมีคนติดตาม สามหมื่นเก้าพัน คนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้น rate ให้ดูนะครับตัวที่ก็ rate ตามนี้เลยนะครับผมโอเคใครที่สนใจก็พี่ทิ้งได้ใต้ล่างคลิปนี้ครับผมรู้ใช้ร้านชิตันช็อปนะครับเป็นร้านรับฟาร์มคนผลปีศาจฟุตใครสนใจก็ลิงก์ติดต่อใต้ล่างคลิปนี้ผมเพจจริงคือคนติดตาม สามพันหกร้อย คนขึ้นไปครับน้องชายมาซื้อกันเยอะนะครับผมโอเคครับผมต้นครับร้านทีทีช็อปทุกคนใครสนใจร้านรับฟาร์มก็ขอให้ร้านนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าระเบิดตุ้มตามโลกแล้วครับโอเคไว้ใจทุกคนเพจจริงจะเป็นคนติดตามหกร้อยเจ็ดสิบสามคนขึ้นไปนะครับผมมาฟังมันเยอะๆนะทุกคนลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับโอเคครับผมน้องชอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ Tei CH นะทุกคนตบมือ ก็เปลี่ยนแนวกันใหม่ละกันนะครับเล่นเกมชินบิมาแบบโอ้โหทั้งชีวิตแล้วไม่ใช่หยอกหยอกโอเคผมก็แนวนี้นะครับเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับท่านผู้ชมก็รวมเหล่าอนิเมะทั้งหมดหรือเปล่าไม่รู้ครับมามาแทนแบบว่าใครเคยเล่นเกม Tower Defense มาครับที่มันเอาป้อมมาแบบรักษาบ้านตัวเองครับแต่นี่คือเปลี่ยนครับมาเอาอนิเมะมารักษาบ้านตัวเองครับทุกคนก็เหมือนมันแบบจะแข่งกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเขาเล่นตอนนี้คือ สามสี่หมื่นคือเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมทุกคนโอเคเดี๋ยวนี้เรามาเล่นโหมด Infinity แล้วผมก็จะใช้ combo หรือว่าจะใช้เซตที่มีชื่อว่าอ่าเซนอิสึนะครับผสมกับคิรัวเขาเรียกว่าสายฟ้าทั้งคู่นะครับแต่ว่าผมยังไม่มีไอมินาโตะนะเดี๋ยวว่าผมว่าจะเอามินาโตะมาด้วยนะสามตัวไปเลยแต่ว่าวันนี้มีแค่สองตัวก็เอาแค่สองตัวก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในโหมด Infinity ใช่ครับผมถูกแล้วก็เอ่ยให้เร็วทุกคนคลิปนี้พี่ขอสักประมาณร้อยไลค์ก็พอแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้ทุกคนก็ใครที่เข้ามาดูเกมนี้เพราะพี่ก็ขอบคุณมากนะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยกันก็เริ่มต้นในคลิปได้เลยครับผมน้องชายแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมลดเสียงฟังด้วยอาจารย์ก็เริ่มต้นในคลิปได้เลยครับผม Let's go โอเคมาครับน้องชายมาเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าไปใน map เลยดีกว่าครับผม Infinity Mode นะครับคือมันจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะแพ้นะครับทุกคนมาผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะไอสองตัวเนี้ยเซนิสึกับไอคิรัวเนี่ยครับผมก็ไม่ค่อยได้อัพนะคิรัวเวลยี่สิบหกมั้งเซนิสึเวล สี่สิบกว่านะครับโอเคเดี๋ยวจะมาลองดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับใครที่ชอบพี่เล่นแบบนี้ก็ร้อยไลค์นะเดี๋ยวกลับไปเล่นใหม่นะครับโอเคนะน้องชอโอเคให้ไปดูตอนเข้าเกมเลยดีกว่านะครับผมมาทุกคนมาเราเข้าเกมแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยผมไม่เคยเล่น Infinity คนเดียวเลยนะครับอันนี้เอาตรงๆเลยนะ ผมไม่รู้ว่าจะวางในก่อนดีอ่ะผมขอวางเอาเป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคนะคือเป็นอันนี้ครับเลือดมันอันนี้มันแค่สี่ร้อยเองนะครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ไม่ไม่ ผมต้องวางมันจะวางไหวเหรอครับผมมันมันมันจะวางไหวเหรอครับทุกคนเอาลองดูแล้วกันนะครับ โอเค ตัวแรกผมวางเซนิสึนะครับโอเคท่านผู้ชมเปิดเสียงดีไหม โอ เคผมปิดเสียงเอฟเฟกต์แล้วอันนี้นั่นผมจะไม่ปิดไอ sound effect นะครับ เอาประมาณนี้อ่าโอเคครับผมแรกๆอาจจะปล่อยให้มันเข้าป้อมไปก่อนนะครับมันไม่ไหวจริงๆนะทุกคนมีสองร้อยห้าสิบบาทแล้วผมจะต้องอัพนะครับให้มันตีทีเดียวตายนะครับผม โอเค แล้วผมจะใช้แค่เซนิสึก่อนนะครับเอาให้มันได้สักสองตัวครับทุกคนส่วนตัวพวกนี้ก็ให้มันปล่อยไปแล้วกันนะครับมันไม่ได้แล้วอะเข้าใจไหมเออปล่อยไปก่อนนะครับไม่ต้องกลัว สี่ร้อย สี่ร้อยไปอ่าสวยมีสองตัวละโอเคนี่คือจะตีไวขึ้นและดีขึ้นนะครับผมต้องอัพด้วย โอ้โหเข้าบ้านกูไปเร็วโอเคโรจิมรู้มาแล้วไหวปะเฮ้ยไหวไหวอยู่ไหวอยู่สวย มาต่อไปผมจะซื้อคิรัวแล้วนะครับทุกคนอันนี้เป็นเซตสายฟ้านะผมไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะท่านผู้ชม เซตสายฟ้าเลยนะเนี่ย เอาเรื่องว่ะเอาว่ะตอนนี้ผมว่าเราเริ่มแบบ smooth แล้วนะครับท่านผู้ชมครับตัวลองคอมเมนต์ด้วยว่าพี่จะได้กี่ wave ครับพี่ว่าน่าจะได้สักประมาณยี่สิบห้า wave ครับผมอันนี้จริงๆยี่สิบห้า wave น่าจะไหวอยู่ คนเดียวนะครับเออ เอาทุกคนมาพี่จะวางเป็นแบบว่าโค้งๆไปนะครับเข้าใจไหมเข้าใจที่พี่จะสื่อถึงปะ คือโค้งเนี้ยก็อีกสี่ตัวแล้วก็ตรงเนี้ยอีกประมาณแปดตัวเลยนะครับคือจะวางเป็นโค้งไปดีกว่านะครับถ้าวางรวมกันแล้วมันหลุดไปนี่คือมีโอกาสแพ้สูงมากนะครับประมาณนั้นนะครับทุกคน โอเควางต่อ ประมาณนี้เห็นไหมพอเห็นแววยังทุกคน มันน่าจะโอเคกว่านะครับถ้าระวังแบบว่ามั่วๆเยอะๆครับผมว่ามีสิทธิ์แพ้นะครับเราต้องแบบเล่นมีหลักการเลยก็ต้องมีชนะด้วยเป็นไงไอ้เต้ยมันมาจากว่าเฮ้ยทุกคน เอาไว้เต้ยมันมาหลักการรอบนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมอัพก่อนนะครับไอ้ตัวหลังๆจะเพิ่งไปอัพด้วยครับเอาตรงๆนะทุกคน เรียบร้อยหมดไปแล้วต่อไปเซตอะไรมาเนี่ย อะไรมาวะเฟเซ่มาว่ะทุกคนร่างในกับลูฟี่ครับโอ้ลูฟี่เป็นพวกร้ายเฮ้ยเราได้ท่าเลี้ยทุกคนดูเยสนี่ท่าเสียบพุ่งอย่างเท่เยสเอาว่ะโคตรเท่ท่านผู้ชมครับเยสเอาว่ะ เยสเอาว่ะโอ้โหเป็นกาวบาทเลยโคตรเท่ครับท่านผู้ชมครับไหวปะเนี่ย แปด wave แล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ อย่าอย่าอัพให้คิรัวมั่งด้วยครับเอออัพให้หน่อยโอ้โหคิรัวเร็วขึ้นแล้วรัวขึ้นนะครับเมื่อกี้เห็นปะโอเคคิรัวอัพสองตัวแล้วครับเอ้ยอัพสองขั้นแล้วดูโอ้โหโหคิรัวเกินเฮ้ยคิรัวมันมาจังวะ โอ้โหสายฟ้าโอ้โหโอ้โห โคตรมาท่านผู้ชมดังไปดังผมปรับก่อน มานี้มานี้โอเค ไอ้เหี้ยโคตรมาทุกคนจังหวะนี้ครับมาละผมว่าแล้วก็ออกคิรัวเลยนะครับผมสองตัวโอเค นี่ทุกคนผมอัพไอ้คิรัวถึงเวลสองแล้วครับเวลสามเออใช่ คือ damage ตอนนี้มันหนึ่งร้อยแล้วนะครับนี่ผมเวลอัพแค่ยี่สิบหกเองนะแต่ว่าเซนิสึผมอัพเป็นสี่สิบสี่เวลเลยนะครับ ใน damage รวมผมอยู่ที่หมื่นกว่านะครับก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับกะไว้สักถ้ามันโหดจริงเซตนี้ผมอยากได้สักสามแสนขึ้นนะครับถ้ารวมๆนะจนกว่ามันจะจบเกมอ่ะประมาณนั้นนะครับ โอเคผมอัพเซนิสึต่อกันอัพแรกๆครับตั้งหลังเดี๋ยวค่อยไปอัพที่หลังดีกว่าทุกคนใช่ผม มาทุกคนมาตอนนี้เราเซนิสึจะตันแล้วนะครับเรียบร้อยตันแล้วตัวหนึ่งครับ ทุกคนดูวงนะวงกว้างขึ้นเยอะมากนะครับจะอัพไปตอนแรกนะครับผมดูนะ รอก่อนเฮ้ยมันช้าจังวะเงิน นี่ดูวงกว้างขึ้นโคตรเยอะดูดิครับโอ้โหสบายแล้วเซนิสึกูทุกคน ต่อไปเราจะอัพคิรัวให้มันตันครับโอ้โหพันหกร้อยโอเคจัดไปเดี๋ยวรอตอนคิรัวคือตอนนี้คิรัวมันก็วงกว้างมากแล้วนะครับแต่เซนิสึมันแค่นี้เองแต่ว่าเซนิสึมันตีเร็วกว่านะครับมาเดี๋ยวรออัพคิรัวให้มันตันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะทุกคนมาปั๊บโอ้โหวงโคตรกว้างเลยครับ damage ร้อยแปดสิบเลยนะแต่ว่ามันห้าวิไงแล้ววงแม่งอย่างกว้างครับท่านผู้ชมดูดินี่มันแก๊งสายฟ้าในตำนานนี่ว่าอันนี้จะตันแล้วเซตหน้าเราตันหมดทั้งสองไอ้ทั้งทั้งสี่ตัวเลยนะครับท่านผู้ชมเซตหลังก็คืออัพนิดหน่อยครับยังไม่ตันมากนะทุกคน โอเคตันหมดละมา สวยงามมากครับผม โอเคครับคนดูตอนนี้ผมอัพเต็มหมดแล้วนะสี่ตัวนี้โอ้โห ผมคิดว่าผมว่าจะวางแถวนี้เพิ่มด้วยครับผมไม่เล่นแบบเป็นมุมละอยากเห็นแบบมันรัวๆเยอะๆครับจะเป็นยังไงใช่ไหมทุกคนทุกคนก็อยากเห็นพี่ใช่ไหมครับโอเคพี่จะใส่ไปทุกคนอ่าอุ้ยอยากเห็นน้องจะเป็นยังไงวะ โอเคใส่ไปแล้วคิรัวอีกสองตัวนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เลย มาทุกคนนะเราวางเลยครับคิรัวสองตัวตรงนี้อ่ะวางได้ด้วยสวยครับแล้วผมก็จะวางตรงนี้สลับกันไปนะ แล้วก็คิรัวตรงนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะค่อยๆอัพทีละทีละตัวนะครับตอนนี้ตันตันแปดตัวไงผมเพิ่มมาอีกสี่ตัวใช่ไหมล่ะ เอ๊ะทำไมอย่างละสามตัวใช่ไหมโอเคต้องไล่อัพทีละตัวให้มันตันนะครับตอนนี้ damage ผมอยู่ที่แปดหมื่นนะครับก็มาได้หนึ่งส่วนสามแล้วนะครับผมกะไว้สามแสนขึ้นนะครับประมาณนั้นกำลังดีนะครับเออเพราะตอนนั้นผมใช้เซนสึแบบล้วนๆเลยนะสิบสองตัวนะครับ damage รวมๆสี่แสนกว่าๆนะครับแต่ก็ได้แค่สามสิบเอ็ด wave บ้างใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวเรารอต่อไปเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับตัวนี้ผมถึง wave ยี่สิบห้าแล้วนะครับคือแบบมาไกลมากทุกคนมาผมอัพเซนสึให้มันตันเลยดีกว่านะครับโอเค แล้วก็อันนี้ผมไม่ค่อยอัพเลยครับเงินเริ่มไม่พอละโอเค วิมาไกลมากนะตอนนี้ damage ผมอยู่ที่แสนสี่นะครับก็คือมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโหทุกคนทายกันไปเท่าไหร่พี่อยากรู้จังเลยว่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะเลื่อนดูใต้คลิปที่หลังนะครับใครดูจนจบก็บอกพี่ได้นะพี่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะจบตอนไหนนะแต่ผมกะไว้น่าจะไม่เกินสามสิบห้าเอาตรงนะครับถ้าสามสิบห้าก็เกินไปนะลงคนเดียวมันยากมากเลยนะครับเพราะผมทำมากสุดแค่ได้แค่สามสิบสี่นะเออสามสี่คนเนี่ยได้สามสิบสี่นะครับโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมว่าถ้าแบบว่ามันเต็มเซิร์ฟเนี่ยมันจะเป็นขนาดไหนผมก็ผมว่าตื่นเต้นมากเลยนะท่านผู้ชมครับโอเคมารอไปยาวครับท่านผู้ชม ทุกนะครับเหมือนตอนนี้มันจะหลุดมาเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเอา สักประมาณ สองเอาสักเซนสึนะครับประมาณสองตัวช่วยกันเก็บนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า โอเค ผมจะไม่กด R next wave นะครับผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับ ดูว่าจะไหวหรือเปล่า ตายโอเค ได้อยู่ไหม อ่า สวย จะมึงขายตัวหลังนะครับกันไว้กันไว้กันไว้ด้วย ใช่ผม เอากด next กันพี่เลยเนี่ยชิบหายเลย จะไหวปะวะ อันนี้อันนี้งานหยาบนะครับท่านผู้ชมครับงานหยาบของจริง โอเค ผมว่าน่าจะได้แค่ยี่สิบเก้า wave แหละผมว่าไหวได้แค่นี้แหละครับที่เหลือน่าจะไม่รอดแล้วแหละ ที่เหลือน่าจะไม่น่าจะสู้ครับ อ่าประมาณนี้ด้วย น่าจะได้แค่นี้แหละผมว่าจบจบละเออน่าจะแค่ยี่สิบเก้า wave อะครับ โอ้โหมาอย่างไกลได้ยี่สิบเก้า wave ครับท่านผู้ชม damage อยู่ที่เอ้ย damage สามแสนโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่นะครับ damage สามแสนโอ้โหอัดมายี่สิบกว่าทีก็จะจบโอเคทุกคนก็ได้ยี่สิบเก้า wave นะครับโอ้โหเรียบร้อยจบแล้วครับ ยี่สิบเก้า wave นะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแพ้แล้วครับโอ้โหยี่สิบเก้า wave โอ้โหแต่ว่ามันมาได้สวยงามนะครับคนเดียวยี่สิบเก้า wave นะครับ เออ เดี๋ยวเขาหน้าลองแบบว่าเซนิสึไหมแบบหมดอะไรเงี้ยเออน่าสนใจนะท่านผู้ชม อ่าโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้ลองคอมบง combo อะไรของเซนิสึกับคิรัวนะครับก็ ความเร็วนี่สุดยอดมากเลยครับแต่ผมยังไม่ได้เอามิเตโตะมาเลยทุกคนก็ถ้ามีผมจะมาลองดูแบบรีมิกนะหรือว่าแบบว่ายังไงครับเอามาฟีดกันสามตัวนะว่ามันจะเป็นยังไงคือแบบน่าจะเร็วมากๆนะท่านผู้ชมครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือไอตัวเนี้ยผมก็ไม่ได้เอามาใส่กูก็โง่นะลืมนะครับตัวที่เร็วที่สุดในเกมคือตัวนี้นะท่านผู้ชม นี่แต่ว่าไอโทกะแต่ว่ามันเป็นตัวที่ตีเบามากนะแต่ว่าตีเร็วมากนะครับทุกคนเข้าใจไหมเออเฮ้ยก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกดติดตามด้วยนะครับจะหกหมื่น sub แล้วจะก้าวไปถึงหกหมื่น sub เร็วๆขอขอแล้วจะหกหมื่น sub แล้วทุกคนกดติดตามพี่ด้วยนะครับผมจะได้เล่นเกมบ่อยๆนะครับเล่นเกม Roblox กับทุกคนบ่อยๆนะเกมไอ้น่ะไอ All Star Tower Defense นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอสักร้อยไลค์ก็พอนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บๆทุกคนไปแล้วครับผมน้องชาบ๊ายบายครับ